สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกับผม Doublekill Phatbeet นะครับผมวันนี้นะฮะเรากลับมากันอีกครั้ง กับเกม Minecraft นะครับ แต่วันนี้ เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันสักหน่อยนะครับผม แน่นอนครับเราเคยเล่นแบบ Adventure มาแล้วเราเคยเล่นแบบ parkour มาแล้ว นะฮะ puzzle เคยเล่นมาแล้ว แต่ ทำไมเราไม่เคยเล่นแบบแนว horror บ้างอะนะครับเพราะงั้นวันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะครับผมกับ map ที่มีชื่อว่า Jump Scare Nightmare นะครับ อ่ะ ก็ map นี้นะครับมาจากทีมผู้สร้างของ Everbloom Game นะครับซึ่งเจ้านี้ก็ทำหลาย map นะครับมี map Adventure map แบบสดใสก็มี นะครับ อ่ะ ผมระแวงข้างหลังตัว <laughs> โอเคนะ อ่ะก็คุณเห็นชื่อไหม Jump Scare แน่นอนครับ map นี้ Jump Scare เยอะแน่ๆ นะครับผม yeah เปิดไม่ได้นะถ้าเปิดแล้วมีไอ้แห่ไหมโอเค ไปนอนซะฝันดี โอเคฮะเขาบอกให้เราไปนอนฮะ ไอ้หน้าต่างนี่มันนี่ใช่ไหมโอเค โอ้ยผมว่า map มันไม่น่ากลัวหรอก เราคิดเองนะ อันนี้จะเป็นพวกของเครดิตทีมงานผู้สร้างนะครับโอเค เขาเราไปนอนใช่ป่ะ โอเค อ่ะนอนนะครับ นอนนะ โอเค ยังไงต่อ โอเค เอ้า หลังจากที่เรานอนเราก็โผล่มาในอีกมิติหนึ่งนะ Well ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า speed ผมมีแค่นี้นะ เราติด slowness 3แบบ infinity อ๋อ yes เดี๋ยวผมบอก story ก่อนนะว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยากได้เรามาเล่นด้วยนะ บ้านก็บอกว่าออกไปนะห้ามเข้า แต่เราอยากจะเข้ามานะ ประตูปิดเองนะ ปิดไหมฮะ ทำไมประตูหลังไม่ปิดอ่ะปกติมันชอบปิดเนี่ย โอ้ชิต ว่าแต่เราต้องซ่อนไหมอันนี้ผมอยากรู้มากเลย โอ้ชิต อันนี้น่าจะเป็น รูปของคนในครอบครัวนะ สมาชิกมีพ่อแม่แล้วก็เด็ก นะแต่หน้าพ่อกับแม่โดนขีดฆ่าไป นะ โอเค นาฬิกาไม่เคยบอกเวลา เราต้องข้ามไปถูกปะ หรือเปล่า ทางนั้นดิ ตามไฟไป โอเค โทรศัพท์นะ
<gasps> You came! I needed mommy and daddy.
คุณมาแล้ว ฉันต้องการพ่อกับแม่ ใหม่อ่ะ
We'll have to wait for someone else to show up and make you a couple.
เรา กำลังรอใครสักคนมา
But we can play together until then.
ที่นี่พอดีเลย
This is gonna be super, super fun.
นี่จะต้องสนุกมากแน่ๆสนุกมากเลยจ้าหนู สนุกมากเลยจ้ะ โอเคฮะ คือเด็กเขาคงเหงาฮะไม่มี คนอยู่ด้วย โอเค ประตูนั้นใช่ปะ แสดงว่าเราเปิดประตูไม่ได้อะถ้าเกิดไม่มีไอ้นี่ ถ้าเกิดว่า ไอ้ ฝารอง What เอ้า โอเค อะไร นี่คือ ฉันออกไปไม่ได้ Yeah you can't leave โอเค
No, I didn't mean that to happen.
ไม่ฉันไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น
Well, let's just play somewhere else for now.
งั้น ไปเล่นที่อื่นกันนะเอ๊ะ นี่คืออะไรฮะ I can't leave ออกไปไม่ได้ เหงา lonely นะ lonely แปลว่าเหงา อ๋อ ไม่เป็นไร เฮ้ย เขาบอกให้มาหานะได้ โอเค ให้มาหาโอ้แม่เจ้าคุณดูหน้าผมดิ ให้ดูเลย โคตรน่ากลัว โอเค จริงๆมันไม่น่ากลัวเพราะมันมีฮัทนะถ้าเกิดไม่มีฮัทแต่มันจะน่ากลัวนี้ นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมตัวเรามันคุ้นๆอย่างวะ โอเค เอ๊ะเดี๋ยวก่อน มันเป็นป่าข้างนอกโอเค ฮัลโหล แค่หน้าตาผมก็หลอนพอแล้วนะ จริงๆนะจริงหน้าผมไม่ใช่อย่างนี้ อะไร อะไร Nothing. It's nothing. I can't live. อะไร มีอะไร ให้ผมเปิดเหรอ ฮัลโหล ผมต้องไปไหนอะฮัลโหล Can I quit now? No. เขาให้เราทำอะไรอะ โอเค Lonely อ๋อ มันเป็นไดอารี่นี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราค่อยอ่านแล้วกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้เราอยากจะออกจากที่นี่ให้ได้อะ ออกไง อะ ฮัลโหล เกม คนทำแมปครับ ออกไงอะ อ๋อ โอเค ออกนี่เลย เอ๊ะ ห้องมันไม่คุ้น ฮัลโหล นั่งนี้ไม่ได้เหรอ โอเค เดี๋ยวอยู่พื้นก็สั่น เอ้า โว้ วุบซี่ เดี๋ยวหนู พาพี่กลับขึ้นไปก่อน พี่อยู่ไหนก็ไม่รู้ ตกใจเป็นใครอะ หน้าคุณหลอนมากเลย โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมอ่านไดอารี่ก่อนดีกว่าว่าที่ออกไม่ได้ อยู่ที่นี่มาที่หนึ่งแล้ว มันอุ่นมากและมีอาหาร ดีกว่าฉันตอนที่ฉันอาศัยอยู่ใต้สะพานซะอีก สิ่งที่ฉันต้องทำก็คือเล่นกับเด็กคนนี้ ฉันก็จะอยู่ที่นี่ได้ แต่พ่อแม่เธออยู่ที่ไหนล่ะ ทำไมเธอถึงปล่อยให้ฉันเข้ามาในบ้านเธอได้ ฉันไม่เข้าใจเลย โอเค ลูลี่ 5 ตุลาคม ฉันไม่มีคนอื่นให้พูดด้วยเลย ยกเว้นเด็กคนนี้ ก็เลยเก็บ ไดอารี่นี้ด้วย I want me to end there nothing else to do there. โอเค เหงาเนอะก็เลยเก็บไดอารี่เอาไว้ Little Eye Little Eye อ๋อนี่น่าเป็นเพลงเนาะ โอเค เร็ว ไม่เห็นน่ากลัวเลยเนาะ น่ากลัวตรงไหน แหม น่ากลัวตรงไหนไม่เห็นน่ากลัวเลยเดี๋ยวรูปกันเนี่ย เชื่อไหมเดี๋ยวรูปมันจะแห่ใส่ ไม่เห็นน่ากลัวเลย น่ากลัวตรงไหน ก็แค่ Minecraft ใช่ห้องลูป เอ้ย ไอ้ที่ห้องลูปนี่มัน นะ เดี๋ยว13 ตุลาคมเธอยังไม่พูด ว่าเธอจะปล่อยฉันไปหรือยัง อ๋อเมื่อฉันถามว่าฉันจะออกจากที่ได้หรือเปล่าเธอจะหัวเสียทันที ฉันรู้สึกถึงว่าบ้านข้างหลังอ่ะกำลังสั่นเมื่อเธอโมโห บางครั้งฉันคิดว่าฉันควรจะแอบหนีออกไปด้วยตัวคนเดียว เธอไม่สามารถหยุดฉันจากการพังกระจกออกไปได้ถูกปะ พังหน้าต่างไป ทำไม โอเค โอเค
Mommy and Daddy never let me up here before.
พ่อแม่ไม่เคยให้ฉันขึ้นมา
But you won't stop us from playing, will you?
ที่นี่มาก่อนเลย แต่เธอจะไม่ หยุดเราใช่ไหม โอเค อ๋อ คิว ก็แค่กาออกไปหน่อยละโหล โอเค โอ้มือตื้อเลย โอเค ฮัลโหล อ่ะ อันนี้ชื่ออะไรนะ My Perfect Family ครอบครัวที่ perfect นะ ฉันรู้ดีว่าสิ่งฉันต้องการในครอบครัว พ่อ เป็นคนเหมือน fix and make thing น่าเป็นพวกช่างทำตุ๊กตาใช่ปะ ซ่อมแล้วก็สร้างหลายๆอย่างเหมือนตอนที่พ่อฉันทำบ้านตุ๊กตาให้ฉัน ฉันอยากให้เขาทำอย่างนั้นอีก ฉันต้องการแม่ที่สามารถทำอาหารให้เราแต่งตัวให้ฉันได้ ฉันอยากให้พ่อแม่เล่นกับฉัน ฉันไม่ได้ขอเยอะใช่ไหม ทำไมถึงไม่มีใครเข้าใจเลย เข้าใจหน่อยสิเราจะมีความสุขตลอดกาลและนานเถิด เย้
Hey, where are you going?
ไปไหน
I wasn't done here.
จบโอ้ชิต ฮัลโหล
Oh, that wasn't supposed to happen either. I swear I'm not
โอ้
trying to break my toys.
โอเค โอ้หายไปแล้ว โอเค เวลานอก ฉันชื่อเจคอบ ถ้าเกิดมีใครสักคนติดอยู่ที่นี่ฉันหวังว่าคุณจะเจอโน้ต นี้เร็วๆนี้คุณรู้จักตุ๊กตานั้นไหมที่มันตามเราไปตลอดชิบหายละ เพราะว่าเด็กต้องการตุ๊กตาพวกนั้นแต่บางครั้ง พวกมันทำบางสิ่งอย่างที่ตัวมันเองขยับได้หยิบอะไรบางอย่างได้ ถ้าเกิดเธอเห็นตุ๊กตาพวกนั้นเธอจะจับพวกมันใส่ในตู้ แล้วก็บอกว่าพวกมันต้องการเวลานอกโอ้ชิบหายละ ผู้ชมว่าเราอาจจะมี SCP-173 นะ เยี่ยมเลย นี่อะไร
Some of my other friends want to play with you.
ฮัลโหล
Just hold still while they come out.
โอ้โห เขาบอกให้อยู่นิ่งๆใช่ไหม เขาบอกให้อยู่นิ่งๆ ใช่ปะ เขาบอกให้ผมให้ อยู่นิ่งๆ
You don't like my friends? You used to be naughty, but I thought they were pretty nice.
โอ้ god โอ้ god
Maybe there were just too many and you wanted to get some friends.
ผมไม่กล้ามองข้างหลังเลยชิบหายละ
I'll let just one of them keep you company down there.
ไอ้เหี้ย
Oh, they can show you to my bedroom. Come on, come on.
เฮ้ยมันดับไฟได้ด้วย โอ้ชิตอ๋อโอเค เดี๋ยว โอเค ตุ๊กตาก็ไม่น่ากลัวมันก็แค่แบบทุกครั้งที่เราหมุนไปมันจะขยับ นะครับใช่ปะ นี่ไง โอเคโอเคไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวที่ผมคิดว่ามันจะเป็นแบบ jump scare แล้วก็แค่ขยับ แค่เปลี่ยนที่เฉย เร็ว come with me มากับเรา โอ้ that fucking scary man <laughs> ทำไมคุณต้องเอารูปสมจริงมาด้วยนะแม่ น่ากลัวมาก อันนี้ อ๋อโอเค นายตามฉันมาปะ นายตามฉันมาโอเค อันนี้คืออะไร เราคือตุ๊กตา หนึ่งในตุ๊กตาที่ให้ฉันมามีข้อความจากใครบางคนฉันอ่านมัน เด็กผู้หญิงคนนั้นเขียนมัน was going through the same คนที่เขียนน่ะกำลังเผชิญหน้าบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกันแต่ฉันไม่เห็นเธอในสถานที่นี้เลย และเมื่อฉันมองอีกครั้งหนึ่ง ตุ๊กตาก็ชี้ที่ตัวมันเอง เมื่อฉันpoint from writing to a door the thing gave a shaky เมื่อฉัน มองจากไอ้กระดาษอะมองที่ตุ๊กตาตุ๊กตาก็เกิดสั่นนะ แล้วก็มีการพยักหน้าด้วย เหมือนกับว่ามันต้อง บังคับการเคลื่อนที่ของมัน มีแค่2 option หาทางออกจากที่นี่หรือทำให้เด็กผู้หญิงคนนั้นมีความสุข ตลอดชีวิต ตุ๊กตาโอเค เฮ้ยแต่เขาไม่น่ากลัว ฮะ อ่ะ เขาไม่น่ากลัวหรอก Jesus Christ man stop it stop it man stop it ไม่น่ากลัวหรอก โอเค บอกไอ้ผู้เมื่อกี้น่ากลัวสุด Hello nothing นายไม่ขยับใช่ไหมเพื่อน โอเค เอ้ยรถไฟขยับด้วย แล้วเนี่ย โอเค เอ้ย destroy ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากจะนั่งตรงนี้แล้วก็นั่งแล้วก็หลับไปเลย <laughs> ฉันไม่อยากตื่นมาอีกแล้ว ห้องซ้อนอีกแล้วใช่ไหม
Hey, I said that I wanted to show you my room.
เอ้ยฉันบอกกันไม่ใช่เหรอฉัน
You can't leave yet.
อยากจะโชว์ห้องฉันให้เธอดู ครับดีมากฮะ โอเค ตอนนี้ของเล่นเริ่มขยับด้วยตัวของมันเองนะ ห้องซ้อนห้อง H
Stop trying to leave.
อย่าพยายามที่จะหนีอีกเลย โอเค ไม่หนีค่ะหนูอยากเล่นหนูหมาพี่ได้ สวัสดีจ้ะ
You're starting to get annoying. Stop going to places you aren't supposed to.
เด็กไม่ ชอบ นะ
Just be a good parent, or I'll have to get a new one instead.
เป็นพ่อแม่ที่ดีหน่อยสิถ้าเป็นพ่อแม่ที่ดีไม่ได้อะฉันจะหาพ่อแม่คนอื่นแทน ฉันเริ่มเหนื่อยนะ
Your friends do things wrong. They aren't supposed to be giving you letters.
โอเค
Wait, where are you going?
เดี๋ยวนายจะไปไหน
I said you couldn't leave.
บอกให้แบบว่าออกไปไม่ได้อะ ก็ผมไม่อยากจะหนีนะผมก็ยืนอยู่เฉยๆตรงนี้ โอเคผมนี่เลย นั่นแต่น้องเขาไม่อยากให้เราหนีอ่ะนะ แต่ว่า แต่ผมต้องไปไง จ้ะ ตาม story ผมแค่อยากจะตื่นจากฝันร้ายเนี้ย เพราะนี่มันไม่ใช่บ้านของผมไงถูกปะ
Fine. Just stay there for a bit.
ดีอยู่ที่นั่นเป็นสักพักแล้วกัน โอเคอะ Why can't you get this way? Why can't you get this way? โอเค โอเค โอ้ ห้องซ้อนห้องเหรอ เอ้า เดี๋ยวนะ โอเค ผมว่าเราต้องไปตามทางที่เป็นห้องนอนนะ น่าเป็นแบบทางที่ไม่สิ้นสุดเลย ผมไม่รู้ว่าไอ้แบบนี้มันยาวแค่ไหน โอเค โอ้คุณว่าเมื่อกี้ผมไม่ตกใจหรอก จริงๆ เพราะว่าผมเจอแบบพวกวายเยอะๆแบบเวลาเล่นเหมือนเล่นแบบปกติก็เจอ Enderman เงี้ย คุณรู้สึกแบบโอ้ไม่กลัว พอดีลง Nether มาเยอะ ไปทางไหน โอเคอะไป
No.
ไม่
Stay.
กลับมาที่เดี๋ยวนี้ ไม่กลับอะมันจะออก
I said stop moving!
บอกว่าอยู่ขยับไง
Stop! I can't keep up!
หยุดนะฉันตามไม่ทัน อ้าว
Just do what you're told. Why?
<coughs> ฟังนะน้องนะพี่แค่อยากจะกลับบ้าน นี่ไม่ใช่บ้านพี่หรอก พี่อยากจะกลับบ้านเฉยๆเข้าใจ
Stop that!
หยุดนะ
Dollhouse! No one is supposed to touch my dollhouse!
อ๋อนี่คือต้นเรื่องใช่ปะ เข้าใจละ ทางเดียวที่จะทำลายคำสาปนี้คือต้องทำลายบ้านหลังนี้ใช่ปะ Is it the thing? Is it the thing?
Stop that!
หยุดนะ
Please!
หยุด
Please don't break it!
อย่าพังมัน โอเค เราน่าจะละคำสาปได้นะเพราะว่าเราเอาพังไปแล้วใช่ปะ เอาก็เมื่อกี้พังไปเลย <coughs> โอเค ผมว่าคำสาปน่าจะหายไปนะ โอเค เดี๋ยวอะไรอ่ะ เฮ้ยเรากลับมาห้องเดิมแล้ว โอเค นี่แหละ Birthday letter สำหรับวันเกิดฉัน ฉันต้องการmakeup set ชุดกาน้ำชาสำหรับฉันและเพื่อนของฉัน แม่ และพ่อที่จะยิ้มให้ฉันอีกครั้งหนึ่ง ยิ้มให้กันและกันอีกครั้งหนึ่งยิ้มให้ฉันอีกครั้งหนึ่ง และบางทีพ่ออาจจะทำอะไรอย่างฉันได้ แบบสร้างของเล่นประมาณนั้นนะครับ โอเค โหล จบละ น่าจบละ <coughs> เวลเด็กน้อย ฉันไม่อยากจะทิ้งเธอนะแต่ว่า เราอยู่กันคนละภพนะเราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้ เรื่องราวมันคงจะจบแค่นี้เนาะ กับบ้านหลังนี้ กับคำสาปที่ยังคงอยู่ ในบ้านหลังนี้ อะไร Stop! Stop! Fuck off! <laughs> Stop that! เฮ้ยโอเค จบเนาะโอเคฮะ โอเค นะครับ ก็น่าจบแล้วนะครับสำหรับ map Jump Scare Nightmare นะครับผม ใช่นะ เพราะมันกลับมาแล้วนะครับ มันกลับมาหน้า title ละก็ประมาณนี้นะครับผม ครับก็ เราก็คงได้รู้เรื่องอะไรมากมายนะครับ เกี่ยวกับ ความสยองขวัญของบ้านหลังนี้นะ ที่เด็กน้อยคนหนึ่งนะยังคงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้นนะกับเพื่อนๆตุ๊กตาของเธอ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าอยากเล่นนะก็ไปหาได้ใน Marketplace นะครับ ก็นะของเจ้านี้ Everboom Game นะไป สนับสนุนเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ 5 ดาวครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ อยากให้เล่นแบบแนวนี้ก็บอกมากันได้นะครับผมก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดซับในใจผมต่อไปด้วยนะครับผมก้าวสู่2,000 ซับด้วยกันนะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม